ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยฉบับที่ สิบแปด ประเทศไทยมีสภาวะอากาศแปรปรวนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่และอากาศจะคลายความร้อนลงส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งสภาวะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นตามภาคต่างๆดังนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคม บริเวณที่จะเกิดพายุฤดูร้อนเพิ่มมากขึ้นภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์พิษณุโลกพิจิตรและกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาชัยนาทอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาภูเก็ตและพังงา ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงในขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองและระวังอันตรายที่จะเกิดจากลมกระโชกแรงฟ้าผ่าและลูกเห็บตกไว้ด้วยทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น พยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละยี่สิบของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา หกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง เก้าสิบสี่ เซนติเมตรและเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา หนึ่งนาฬิกาสามนาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง สี่สิบสี่ เซนติเมตรและเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่ง เซนติเมตร วันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที